สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องสมใจนึกการช่างนะครับ อันนี้ให้ดูเทรลเลอร์นะครับ ที่ทำท้าย ขึ้นสองร้อยได้นะครับ ท้ายขึ้นแมคโครครับ ท้ายลาด เป็นร็อคกี้นะครับ เครื่อง หก เอช เอช นะครับ หก เอช เอช เทอร์โบ อยู่ประมาณ สอง สี่ สอง สาม สอง สี่ มันครับ เครื่องจะอยู่ข้างในนะครับ หก เอช เอช เทอร์โบนะครับ เครื่องฟิตใหม่นะครับ สีสันก็ ทำสีแดงแก้วนะครับ มี แปะ ขอบคาดคาดอยู่คาดคาด พอสมควรนะครับ นี่นะครับ เหล็กก็จะเป็นเหล็กสอดนะครับ เหล็กเป็น ไอ บีม สอดนะครับ หน้าหกนะครับ ข้างเดียวนี้ก็เป็น ไอ บีม หน้าหกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็น ไอ บีม หน้าหก ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น ไอ บีม ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นโบกี้ น่าจะเป็นโบกี้เล็กหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจครับ อันนี้ผมดูไม่เป็นนะครับ ลอง ลองดูครับ โบกี้เป็นแบบเนี้ย พวก ไออันเนี้ยครับ ลูกหมาก ลูกหมากของพวกโบกี้เช็คหมดแล้วครับ มีตัวหนึ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กระบะกว้าง สองเมตรห้าสิบ นะครับ ยาวก็ หก เมตรกว่าครับ อันนี้ หก เมตรเต็มไม่แล้วมา slope ตรงพ้น หก เมตรนะครับ ท้ายลาดนะครับทางนี้ ทรงก็จะประมาณนี้ครับ เป็นล็อกนะครับ ร็อคกี้ ตัวเดิมน่าจะเป็นล็อกเล็กนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ เกียร์ล็อกใหญ่ตัวคลัตช์สิบห้านิ้วนะครับ ไม่ใช่เกียร์ไอ้พวกที่ชน หก บี จี หก อะไรนะครับ ไอ้ร็อกกี้สไลด์นั้นไม่ใช่นะครับ เนี่ยเทอร์โบ ต้องได้ใส่กรองอากาศนะครับ เดี๋ยวทำเดี๋ยว อันนี้ตั้งอยู่ สี่แสนเก้า นะครับ สี่แสนเก้า ตามสภาพนี้นะครับ แต่เดี๋ยวอีกสักพักรอคิว เดี๋ยวอาจจะเอาไปทำสีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดทำสีหัวแล้วก็อาจจะเพิ่มราคาอีกนิดนึงครับ นิดหน่อยครับ ประมาณ สองสามหมื่นครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าทำสีหัวหมดเท่าไหร่นะครับ สำหรับหัวนี้ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ